สวัสดีครับผมเข้าสู่ช่องจ๋าหน้าโจรนะครับวันนี้เราจะมาคุย เรื่องเขมรเหมือนเดิมเนาะ จากที่เราได้ติดตามข่าว ที่เขาไปไปกวาดล้างเขมรที่แถวมหาชัยนะ สรุปว่าได้เจอ อินฟูสาวเขมรคนหนึ่งเนาะที่เขามีลูก ร้องไห้คร่ำครวญ บอกไม่อยากกลับเขมร บอกว่าไอ้หุ่นชอบหลอกคนเขมรไป อดอยากปากแห้งไม่มีอะไรกิน ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินซื้อของกิน มันบอกว่า อยู่ไทยสบาย มีงานทำ มีเงินซื้อของกินอยากกินอะไรได้กิน แต่ถ้าไปอยู่เขมร ไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ อยากกินอะไรก็อดเอา ทั้งๆที่มันรู้นะ ว่าอยู่ไทยกับอยู่เขมรมันต่างกัน อยู่ไทยสบาย อยากกินอะไรก็หากินเอาอยู่เขมรไม่มีจะกิน แต่มันไม่สำนึก เขาสืบข่าวราวเรื่องมาหมดแล้ว อีผู้หญิงคนนี้ มีลูกมีผัวอยู่ไทยลูกก็เรียนไทย แต่มันเคยทำคลิปด่าประเทศไทย เห็นไหม ด้วยความเป็นเขมร บอกแล้วไง ถ้าไม่โง่ไม่ใช่เขมร ทั้งที่มันรู้ตัวนะว่าอยู่ไทยสบายมีอยู่มีกิน อยู่เขมรลำบาก แต่มันก็ยังไม่วายทำคลิปด่าประเทศไทย ทำคลิปบูลลี่ประเทศไทย ทำคลิปด้อยค่าประเทศไทย อย่างนี้มันสมควรไหมพี่น้องสมควรให้มันอยู่ไหมไอ้พวก ไม่รู้จักบุญคุณคนนะ คำว่าเขมร ไม่มีใครสำนึก บุญคุณประเทศไทยสักตัว แต่ละตัวเก่งๆทั้งนั้นปากเก่ง แต่พอไทยเอาจริง ร้องห่มร้องไห้บีบน้ำตา แบบว่าชีวิตรันทดอ่ะ ขนาดมึงรู้ ว่ากลับไปอยู่บ้านเมืองมึงอ่ะลำบาก ไม่มีจะแดก มึงก็ยังปากเก่งตอนที่มึงอยู่ประเทศไทย มึงก็ยังปากเก่งทำคลิปด่าประเทศไทย ว่าประเทศไทยไม่ดี ทั้งๆที่พวกมึงก็ทำมาหาแดก อยู่ในประเทศไทย และชีวิตพวกมึงจะเจริญได้ยังไง มึงดูคนลาวเป็นตัวอย่าง มึงดูคนพม่าเป็นตัวอย่าง การมาทำมาหากินอยู่ประเทศเขา นั่นแหละคือบุญคุณอันใหญ่หลวง คือมีพื้นที่ให้มึงทำมาหาแดก ไม่ใช่ว่ามึงมาอวดเก่ง มึงมาอยู่ไทย มึงก็มาทำงาน เช่าบ้าน ซื้อของไทยกิน ไม่ได้มาขอไทยกิน ไม่ได้มาขอไทยนอน ไม่ได้มาขอไทยทำงาน มึงเอาแรงมาแลกงาน มึงไม่มีบุญคุณ นี่แหละตรรกะความคิดของคนโง่ การที่มึงจากบ้านมึงมา มาทำงานที่อื่นนี่แหละเขาเรียกว่าบุญคุณ พวกมึงสำเนียดไว้ให้ดีนะ ตอนนี้เป็นไง พอเขาเอาจริง เขากวาดล้างไอ้พวกขยะอย่างพวกมึงอ่ะ จะส่งพวกมึงกลับบ้าน ทำเป็นมาคร่ำครวญ กลัวไม่มีแดก กลัวไม่มีอะไรให้ลูกกิน กลัวไม่มีอะไรให้ตัวเองกิน สำนึกอย่าง เป็นไงอ่ะ เก่งดีนะ มึงไปหาแดกอยู่บ้านมึง มึงไปเดี๋ย มึงไปอยู่เขมรสิบปี มึงได้กิน เค เอฟ ซี ไหม กูถามเถอะ มึงไปอยู่เขมร มึงจะได้รู้จักไหม หมูกระทะ มึงจะเคยเห็น เค เอฟ ซี ไหม แล้วมึงจะรู้จักคำว่าพิซซ่าไหม ปากเก่ง เก่งจัง ตอนมีอยู่มีกินอยู่ไทยอะ ปากเก่ง พอเขาจะส่งกลับบ้านมึง ทำเป็นมาร้องห่มร้องไห้ บีบน้ำตาชีวิตรันทด สมน้ำหน้าพวกมึง ไอ้พวกเขมรโง่ๆ ให้ไอ้หุ่นหลอกว่าเขาดี ตอนนี้มึงกลับเขมรมึงจะได้รู้ ว่าการอยู่ไทยกับอยู่เขมรน่ะ ประเทศไหนที่รักมึงมากกว่ากัน มึงอยู่ไทย คนไทยให้ความเมตตา ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้อยู่ดีกินดี กูจะคอยดู ถ้ามึงไปอยู่เขมรน่ะ ไอ้หุ่นจะเอาพิซซ่าให้มึงแดกไหม เวลามึงกลับไปอยู่เขมรน่ะ ไอ้หุ่นจะพามึงไปแดก เค เอฟ ซี ไหม กูอยากจะรู้ กูก็ขอภาวนา ขอ อวยพรให้มึงโชคดีกับ พ่อที่ดีที่สุดของมึงนะ กูจะดูว่าพ่อรักมึงจริงไหม ว่าพ่อฮุนจะพามึงไปกิน เค เอฟ ซี ไหม กูจะรอดูว่าพ่อฮุนจะพาจะพา ครอบครัวพาลูกมึง ไปกินหมูกระทะไหม กูจะรอดู ไอ้เขมรหน้าโง่ แค่นี้แหละ